ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้อพี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนหนองคายโอเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่ 13 พย 67 ลาวพัฒนาออก 611 433 ครับเลขล่างก็ออก 14 เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาพี่น้อง บ่ครับ มีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะพี่น้อง วันพุธที่ 13 พย 2567 ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูด 1 กับ 2 ก็มา 1 เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นไปเน้นผิดโตเนาะพี่น้อง ครับเพิ่นเน้น 15 16 25 26 ออก เข้าล่าง 14 ตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาไผโชคไผหมานพ่อแต้มก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ อัน 1661 นี่ก็ไปทั้งพี่น้องทั้งอุบลนะครับเด้อ ทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญนะครับ 1661 เพิ่นเอาหลักแสนหลักหมื่นเนาะครับเนาะ ครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ กับลาวพัฒนาเซียนไชยวานเนาะครับเนาะ ครับไปเบิ่งนำกันนะพี่น้อง มาใกล้ๆอีกนะกันพี่น้อง ครับ ครับลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่าง วิ่งลูดนะครับ 4 กับ 6 นะครับ ครับมาเบิ่งชุดเต็มมันนะพี่น้องเด้อ ครับ ครับ จะมี4 4 2 4 3 4 4โอ้มีเป่าด้วยพี่น้อง6 6 2 6 3 6 4นะครับ ครับส่วนตัวเน้นเพิ่นนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับกัน52 53พี่น้อง เอาคอยเข้าคอยแตกปังๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่15พย2567ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูด4กับ6ครับชุดเต็มเพิ่นกับ4 5 6 2 3 4พี่น้อง ครับ42 43 44 62 63 64กัน52 53นะพี่น้องเนาะ เน้น42 44 62 64นะครับ เอาคอยเขาปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม